ครับวันนี้เราก็จะมา ประกอบตัวแบตลิเธียมนะครับเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับตัวนี้เป็นขนาดนะครับอยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ขนาด ยี่สิบ แอมป์นะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการอนุกรมแล้วนะครับก็อันนี้เหลือต่อกับ บี เอ็ม เอส นะครับสิ่งที่ต้องมีในการประกอบแบตลิเธียมนะครับก็ต้องมีแน่นอนแหละนะครับคือตัวแบตนะครับ สามจุดสอง โวลต์นะครับขนาดกี่แอมป์ก็ขึ้นอยู่กับที่เราเลือกนะครับตัวต่อมาคือตัว บี เอ็ม เอส นะครับอันนี้ตัว บี เอ็ม เอส นะครับขนาด ยี่สิบ แอมป์ นะครับใช้ไม่เยอะนะครับ สี่ เอส นะครับ อันนี้ก็ไปโหลดนะครับเจ้าตัว เป็นทำเป็นกล่อง power box นะครับง่ายๆเลยนะครับชาร์จก็เป็นเครื่องชาร์จธรรมดานะครับประมาณ สิบ แอมป์ นะครับชาร์จจริงก็ประมาณ ห้า แอมป์นะครับก็ถนอมแบตไปด้วยนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างก็นี่แหละครับมีตัวแบตมี บี เอ็ม เอส สายไฟแล้วก็นี่นะครับ busbar นะครับเป็น busbar นะครับเรามาเจาะเป็น busbar ทองแดงครับมาเจาะรูแล้วก็เอามาอนุกรมกันนะครับการต่อแบบนี้เป็นการต่ออนุกรมนะครับก็คือฝั่งนี้เป็นลบฝั่งนี้เป็นบวกนะครับบวกเข้ากับลบแล้วก็ บวกตรงนี้เข้ากับลบเหมือนกันนะครับเป็นการอนุกรมกันนะครับเพื่อที่จะให้ได้ไฟนะครับที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นตัวนี้สี่ก้อนนะครับก็จะอยู่ที่ สิบสาม โวลต์กว่าๆนะครับเดี๋ยวเราลองมาวัดดู นะครับอันนี้ผมอนุกรมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ได้ที่ สิบสามจุดหนึ่งสี่ โวลต์นะครับ สิบสามจุดหนึ่งสี่ โวลต์นะครับแต่ละก้อนก็จะอยู่ที่ สามจุดสองแปด นะครับ สามจุดสองแปด นะครับเดี๋ยววัดดู สามจุดสองแปด นะครับ สามจุดสองแปด นะครับ อ่า สามจุดสองแปด นะครับประมาณนี้นะครับโวลต์รวมคือ สิบสามจุดสิบ สิบสามจุดหนึ่งสี่ โวลต์นะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการต่อสายเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับ บี เอ็ม เอส แล้วนะครับในการต่อสาย บี เอ็ม เอส นะครับลักษณะของสายนะครับจะมาประมาณนี้ นะครับจะมีสีดำสีขาวสามเส้นแล้วก็สีแดงนะครับดำก็แน่นอนครับเป็นขั้วลบใส่ตรงนี้นะครับดำขั้วลบนะครับขาวเส้นต่อมานะครับเส้นที่สองนะครับก็จะตรงข้ามกับดำก็คือขั้วนี้นะครับ นะครับตรงข้ามกับดำก็คือขั้วนี้ นะครับต่อไปเส้นที่สามก็คือขั้วตรงข้ามกับที่เราใส่ไปนะครับเป็นเซลล์ที่สามนะครับแล้วก็ตัวนี้เซลล์ที่สี่นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเส้นสีแดงนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับเส้นสีดำนะครับซึ่งเนี่ยอยู่ขอบสุดเลยนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับหลังจากนั้น นะครับตัว บี เอ็ม เอส นะครับมันจะมีเป็น อ่า P ลบกับ B ลบนะครับ B ลบเราก็ไปใส่กับ ฝั่ง ลบของขั้วแบต นะครับอันนี้ผมเบิ้ลสายนะครับสาย หนึ่งจุดห้า ผมเบิ้ลสายเลย นะครับมาเข้ากับลบตัวนี้นะครับส่วน P ลบนะครับ P ลบตัวนี้ก็จะเป็นสายที่เอาไปใช้ นะครับสายที่จะเอาไปใช้ผมก็จะเข้ากับตัวหัวนะครับขั้วแบบแอนเดอร์สันอย่างนี้นะครับ จะใช้เป็นขั้วแบบนี้ นะครับตอนนี้ผมก็ต่อกับตัว บอร์ดอ่าบอร์ดไอ้ บี เอ็ม เอส แล้วนะครับ ก็เหลือแค่เอาตัวนี้นะครับใส่หางปลานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อเข้ากับช่องนะครับที่ บี เอ็ม เอส ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยเอาตัวเทปใยสับปะรดมาพันอีกทีนะครับ ให้มันเป็นก้อนเดียวนะครับ แน่นหนา นะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ง่าย ๆนะครับ ส่วนก้อนนี้ผมก็จะไป โหลดกับหลอด แอล อี ดี นะครับ ขนาด เก้า วัตต์ นะครับ เป็นไฟตรงเลย สิบสอง โวลต์นะครับ ไม่ต้องไปผ่านตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ไม่สูญเสียพลังงานนะครับ ชาร์จก็ชาร์จด้วยแผง ร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองชาร์จนะครับว่าเราจะใช้หมดนะครับ ใช้ให้หมดตัวเนี้ยนะครับ ใช้หมดเลย นะครับ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะลองชาร์จนะครับ ผมจะใช้ให้จน บี เอ็ม เอส ตัดนะครับ ข้อดีของ บี เอ็ม เอส คือมันจะตัดให้เรานะครับ แบตต่ำตัดเกินตัดนะครับ ก็จะจัดการให้เราหมดเลยนะครับ บี เอ็ม เอส นะครับ Battery System Management ตัวนี้ นะครับ เเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะไปดูกันนะครับว่าแผง ร้อย วัตต์นะครับ จะชาร์จตัวแบตเตอรี่นะครับขนาด สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ได้กี่ชั่วโมงนะครับถึงจะเต็มนะครับ กี่ชั่วโมงถึงจะเต็ม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ